สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสาวเทพารักษ์สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวเทพารักษ์ขึ้นฮ้าน <laughs> โอ๊ยบ่ได้ขึ้นโดนค่ะ ญ้อนคายากเนาะค่ะเนาะเทิงยากเทิงโควิด ไปหาเลขหม้องใดก็ไปหายากอยู่ค่ะเทิงโควิดค่ะมาขึ้นฮ้านมื้อนี้สาวเทพารักษ์กะมีตัวเลขมาให้คือเก่าค่ะ แอดจะมาเว้าความฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เป็นวันพระเนาะค่ะ วันที่ 5 คืนวันที่ 5เนาะค่ะ ก็เป็นวันพระ แอดก็ฝัน แอด แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเมื่อคืนนี้แอดนอนไวค่ะ แอดสวดมนต์ไว แล้วก็แอดนอนไว เมื่อคืนนี้นอนไว แอดก็เลยฝัน <laughs> ฝันไว ฝันบ่ได้ฝันช่วงตี 3 ตี 4คือเก่า อยู่ดีๆก็มาฝันช่วง 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ฝันช่วงนี้ค่ะ ปกติจะบ่ฝันช่วงนี้เนาะค่ะ มันก็แปลกอยู่ค่ะบัดทีนี้ฝันว่าจั่งใดว่าติ สิเว้าความฝันให้ฟัง แอดก็ฝันว่าแอดเข้าไปในป่า เข้าไปในป่า ป่าไสบุบ่รู้ในป่ามันมีกระท่อมมีบ้านคนอยู่ เพิ่นกำลังพากันกินข้าว เพิ่นกำลังพากันกินข้าว เพิ่นต้มปลา เพิ่นต้มปลาหอมหุ่ยหุ่ยในความฝันน่ะ ต้มปลา แอดก็ย่างไป เพิ่นก็เอิ้นแอดไปกินข้าว แอดก็เลยเข้าไปกินข้าวกับเพิ่น แอดก็เลยเข้าไปกินข้าวกับเพิ่น แอดก็เลยไปกินต้มปลา ได้ไปกินต้มปลากับเพิ่น ต้มปลาแซ่บแซ่บ ต้มปลาใส่ใบบักขามในความฝันน่ะแซ่บคักแซ่บแน่ ก็พากันนั่งกินต้มปลาอยู่นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ในป่าก็ไปเห็นพระภิกษุสงฆ์เนาะค่ะ พระธุดงค์ เพิ่นธุดงค์มาแต่ไสบุก็บ่รู้คือกัน เพิ่นก็กวักมือเอิ้น โยมที่นั่งอยู่นั่นทั้งหมดน่ะ มานี่ มานี่ พะนะ เพิ่นก็เอิ้น เอ้า พระเพิ่นเอิ้นก็เลยไป ก็เลยพากันแห่ไปหาเพิ่น ไปนมัสการเพิ่น ไปไหว้ไปกราบเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า อยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าขึ้น เพิ่นก็ถามว่า แอดผู้พากันไปสร้างวัดสร้างวาแม่นบ่ หนูก็เลยว่า เจ้าค่ะ หนูก็เลยว่าจั่งซี้ แม่นแล้วค่ะเจ้าค่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้อยู่ดีๆหันไปซ้ายมือเนาะ หันขวับไป รถปิกอัพจอดอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถามว่า เลขมันสิออกตัวนี้เด้เนาะ พะนะว่า พระเพิ่นว่าเลขมันสิออกตัวนี้เด้เนาะ ทะเบียนรถน่ะ พะนะ แอดก็เลยไปเบิ่งทะเบียนรถ ทะเบียนรถแบบเป็น 931 931 ทะเบียนรถคันนั้นน่ะ พระธุดงค์เพิ่นชี้ไปว่าเลขมันสิออกตัวนี้เด้เนาะ เพิ่นก็ถามเด้ ก็จักมันสิออกตัวนี้รึบ่ตัวนี้ก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นชี้ไป 931 ค่ะ 931 บัดนี้ในใจแอดน่ะ อันนี้คือความจริงของแอดบ่แม่นความฝัน ใจแอดตั้งใจว่างวดนี้แอดอยากซื้อลอตเตอรี่ 531 แอดไปฝันพ้อ 931 แอดก็สิซื้อเทิงสองตัว เทิง 531 931 นั่นล่ะค่ะ 531 ก็สิซื้อ มันเป็นเลขมักแอดน่ะค่ะ บัดทีนี้แอดก็เลยมาตีความฝันเนาะค่ะ แอดก็เลยมาเขียน เขียน เขียน ตีความฝันว่าเจ้าของได้กินปลา ปลาก็ 8 แอดก็ตีเป็น 8 แอดก็ตีเป็น 8 824 นะ แอดตีเป็น 824 เด้อ แอดได้กินปลา ต้มปลาแซ่บๆ 824 824มาจากไส8ก็มาจากปลา24ก็มาจากอันตัวแอดแอดเป็นผู้หญิงตัวแอดนี่ล่ะจักมันไปตีเป็น824แล้วก็ไอ้548 5ก็มาจากเลข531ที่แอดมัก48ก็ยังมาเป็นปลา8กับปลาก็ยังเป็น48อยู่ค่ะบัดนี้541 541ก็เป็นเลขแอดมัก541 5885แอดก็เอาเดะ85 8 85บ่ได้จับปลาดอกแต่ว่าได้กินปลาก็ตีเป็น85บ่แน่คันแม่นมันมาเลขเบิลก็สิ88ล่ะหนูว่า88เนาะ88 77 88จั่งนี้ล่ะบัดทีนี้ก็อั่น41กับ51 41กับ51อันนี้แอดก็มักเป็นเลขมักของแอดเนาะค่ะเนาะตัวเลขก็เลขฝันก็931เลขมักก็531เลขตีจากความฝันว่าได้กินปลาก็824 824 548 541 58 41 51นี่แอดมักค่ะนี่ค่ะนี่เว้าถึงเรื่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะไผมักก็ตามเด้อค่ะเด้อไผบ่มักก็ผ่านค่ะแอดเอามาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่16กุมภาพันธ์ซื่อๆค่ะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะมื้อใดน้อมันมีพี่น้อง FC เข้าไปถามแอดเนาะค่ะว่าเพิ่นอยากบูชาปู่พญานาคสิบูชามาแบบใดสิเอาไปตั้งไว้หม้องใดเนาะค่ะเนาะก็แอดสิบอกว่าไอ้บูชาปู่พญานาคบ่ว่าสิเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นภาพวาดของปู่พญานาคจะเบิกเนตรแล้วหรือไม่เบิกเนตรแล้วก็ตามคือว่าอย่าไปซีเรียสว่าปู่พญานาคบ่ทันได้เบิกเนตรบางท่านก็พู้นน่ะปั้นองค์ใหญ่อยู่เดะบ่ทันได้เบิกเนตรสิไปเบิกจั่งใดสิไปจั่งใดให้พระเพิ่นเบิกเนตรให้จั่งใดพะนะอันบ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องไปซีเรียสเพราะว่ามันอยู่ที่ใจเราศรัทธาใจเรามีความเคารพนับถือใจเราศรัทธาต่อองค์พ่อปู่แม่ย่าปู่พญานาคปู่นาคาธิบดีของเรานี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิสื่อมาเองเพิ่นเป็นองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีพลังอยู่แล้วเพิ่นจะเบิกเนตรหรือไม่เบิกเนตรเพิ่นก็อยู่นำเราอยู่แล้วค่ะเพราะว่าใจเราศรัทธาเพิ่นเพิ่นก็อยู่กับเราค่ะอันนี้บ่ต้องไปซีเรียสเด้อค่ะเด้อก็บูชาเพิ่นตามปกติค่ะการบูชาปู่พญานาคตั้งไว้หม้องใดในบ้านเราก็หามุมที่ทิศเอาทิศก่อนเนาะค่ะทิศของแม่น้ำโขงทิศเหนือคือจะดีที่สุดค่ะตั้งไว้ทิศเหนือหันหน้าเพิ่นไปทางทิศเหนือหรือตั้งไว้ตรงจุดทิศเหนือถ้าเป็นทิศตะวันออกก็หรือทิศตะวันออกก็ได้ค่ะแต่ว่าองค์ปู่พญานาคนี่ตั้งไว้ทิศตะวันออกก็ ให้ถูกแสงพระอาทิตย์ ให้รับแสงพระอาทิตย์จักหน่อยเนาะค่ะ แสงเทพเนาะ เทพศิวะเนาะค่ะเนาะ ให้รับแสงจากเพิ่นจักหน่อย แต่ว่าบ่ต้องไปโดยตรง บ่ต้องไปถูกพระอาทิตย์โดยตรงเนาะค่ะ ให้เพิ่นได้รับแสงจากพระอาทิตย์นำจักหน่อยก็จะดีค่ะ ค่ะ แล้วก็ ข้อห้ามก็คือห้ามไปตั้งปู่พญานาคไว้ใกล้กับผนังห้องน้ำ อันนี้คือห้าม คานเรือนก็ห้าม ห้ามตั้งไว้หม้องคานเรือน คานลอยไม้ลอยทุกอย่างคือห้าม ห้ามวางปู่ไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็วางปู่ไว้ทิศเหนือ แอดแนะนำทิศเหนือกับทิศตะวันออก ทิศเหนือทิศตะวันออกนะคะ หันหน้าทิศเหนือทิศตะวันออก คือทิศที่เป็นทิศของแม่น้ำโขงอะค่ะ บัดทีนี้ บูชาปู่พญานาคบูชายังไงแอดมันมีข้อห้ามเด้อค่ะ อันหนึ่งคือแอดสังเกตเห็นหลายคนเอาพวงมาลัยไปคล้องคอเพิ่น ปานเพิ่นเป็นหมอลำซิ่ง มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งคือกันค่ะว่าพวงมาลัยบุญเรายังไม่ถึงท่าน บุญเราบ่ทันได้ถึงปู่เพิ่นเนาะค่ะ บุญเราบ่ทันได้หลายส่ำเพิ่น บ่ต้องเอาพวงมาลัยไปคล้องเศียรเพิ่น บ่ต้องไปคล้องเศียรเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ถวายพวงมาลัยใส่พาน หรือวางต่ำกว่าเศียรเพิ่นก็ได้ค่ะ วางไว้ตรงตัวเพิ่นก็ได้ คันอยากวางไว้ตัว วางไว้ตัวเพิ่น บ่ต้องไปคล้องคอ บ่ต้องไปคล้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บุญเราบ่ทันได้ฮอดเพิ่นค่ะ บุญบ่ทันได้ฮอดเพิ่น บ่ต้องไปคล้องคอเพิ่น บัดทีนี้ บัดนี้มีคนถามว่า บูชาวันใด วันใดก็ได้ค่ะ บูชาปู่พญานาค วันพระก็ได้ บูชาทุกวันก็ได้ บูชาทุกวันก็ได้ ของที่เตรียมบูชามีอะไรบ้าง ของที่เตรียมบูชาก็มีบายศรีปากชาม 1 คู่ จะเป็นบายศรีปากชามแบบใบตอง หรือว่าแบบอันเฮ็ดสำเร็จน่ะ ที่มันอยู่ได้โดนๆก็ได้ ก็บ่เป็นหยังค่ะ บายศรีปากชาม 1 คู่ พวงมาลัย แล้วก็ประทีป เทียน ประทีปไฟ ให้มีประทีปเนาะค่ะเด้อ ขาดบ่ได้คือประทีปเทียนไฟ ส่องปู่พญานาค เพราะว่านั่นหมายถึงแสงสว่างรุ่งโรจน์มาให้ชีวิตของเรา หมายถึงแสงสว่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าใส่แก้วไว้ตั้งให้เพิ่น ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าขาดบ่ได้เลย ตั้งใส่แก้วไว้ให้เพิ่น อย่าให้ขาดน้ำเปล่า น้ำสะอาด น้ำเปล่า น้ำดื่มเรานี่ล่ะค่ะ ตั้งไว้ต่ออยู่หน้าเพิ่นเลยค่ะ แก้วหนึ่งสองแก้วก็ได้ค่ะ ตั้งไว้ คือขาดบ่ได้ <coughs> กับผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ตามกำลังศรัทธาของเรา ตามแรงกำลังของเรา ตามกำลังของเรานี่ล่ะค่ะ ผลไม้ น้ำปรุง น้ำปรุงนี่หาซื้อจากร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ได้ค่ะ น้ำปรุงนะคะ บ่แม่นน้ำอบเด้อค่ะ เป็นน้ำปรุงสำหรับปู่พญานาค เป็นน้ำปรุงค่ะ เอามาถวายเพิ่น เอามาไหว้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็จุดธูปเก้าดอกค่ะ เป็นหยังคือจุดธูปเก้าดอก ไหว้ปู่พญานาคทำไมจุดธูปเก้าดอก จุดธูปเก้าดอกหมายถึงไหว้ปู่นาคาธิบดีทั้งเก้าตระกูลเก้าพระองค์เนาะค่ะเนาะเก้าเหล่าเนาะค่ะเนาะ นั่นคือจุดเก้าดอก ที่จริงจุดจักดอกก็ได้ค่ะสามดอกก็ได้ แต่ว่าเราไหว้ปู่พญานาคทั้งเก้าตระกูลเนาะค่ะ ก็ไหว้เพิ่นเก้าดอกค่ะ เป็นสิริมงคลค่ะ ผลไม้แอดก็บอกไปแล้วเนาะค่ะ ทิศการวางก็ทิศเหนือทิศตะวันออกให้ได้รับแสงจักหน่อย ก็ห้าม ทิศที่ห้ามก็คือห้ามวางติดกับผนังห้องน้ำ ห้ามวางติดกับไอ้ ประตูแหม ประตูทางเข้าเขาเอิ้นว่าอิหยัง อันประตู อย่าวาง เข้ามาในประตู แต่นอกประตูก็ได้หรือเข้ามาแต่ว่าอย่าวางเหนือประตูทางเข้าจั่งซี้ เพราะว่าเราย่างไปย่างมาเนาะค่ะเนาะ มันให้วางข้างนอกก็ได้ นอกประตูจักหน่อยก็ได้ แล้วก็คาน อย่าวางทับคาน แล้วก็ทางที่ดีก็วางหม้องที่แจ้งสว่างไสว <laughs> หม้องหน้าบ้านเราล่ะค่ะ เฮ็ดอ่างบัว เฮ็ดอ่างให้เพิ่นหน้าบ้าน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศเหนือก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่สำหรับคนที่ถามมาค่ะ ถามมาเกี่ยวกับปู่พญานาคค่ะ บูชาจั่งใดก็บอกไปแล้วเด้อค่ะเนาะ แต่ก็พวงมาลัยก็ปกติค่ะ พวงมาลัยอยากถวายเพิ่นบ่ต้องไปคล้องเศียรเพิ่นเด้อค่ะ บ่ต้องไปคล้องเศียรเพิ่นคือหมอลำซิ่ง อันนี้บ่ได้ค่ะ อันนี้คือข้อห้ามเลย ห้ามคล้องเศียรเพิ่น บุญเราบ่ทันได้ฮอดเพิ่น บุญเราบ่ทันได้ถึงเพิ่น เราวางไว้ตรงโต๊ะเพิ่นก็ได้ เราวางไว้นำพานก็ได้ โต๊ะที่ถวายของกับผลไม้ก็ได้ เราวางถวายเพิ่นหม้องนั้นก็ได้ค่ะ บ่ต้องไปคล้องคอเพิ่น บ่ต้องไปคล้อง อัน เห็นเนาะ โอ๊ยเนาะ อันมื้อนั้นไปไสน้อ แอดไปเห็น หงอน <laughs> พวงมาลัยเสียบปึ๊บไปหม้องนี้เลย เบิ่งคิดสภาพเบิ่งมันใช่เหรอ มันบ่ใช่เนาะค่ะเนาะ มันบ่ใช่เดะค่ะ มันบ่แม่นค่ะ บ่แม่นแนว อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ก็จบแล้ว เลขแอดก็เว้าไปแล้ว แอดก็เว้าไปแล้ว ผู้ใดสงสัยอิหยังเนาะค่ะ เกี่ยวกับความฝัน หรือว่าเกี่ยวกับปู่พญานาคตั้งจั่งใด เอาไปบูชาจั่งใดจั่งใด ก็สอบถามมาได้ค่ะ ถามแอดได้ค่ะ แอดก็สิไปหาความรู้มาให้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้สำหรับลูกหลานปู่พญานาคเนาะค่ะ สำหรับลูกหลานพญานาคองค์ปู่ องค์พ่อปู่แม่ย่า องค์นาคาธิบดีนี่ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปขอพรหยังหลาย เพราะว่าปู่ให้พรหลาย หลายอยู่แล้ว ปู่ให้พรลูกหลานเพิ่นหลาย หลายอยู่แล้วค่ะ บ่ต้องไปขอพรหยังหลาย ก็สวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายบุญให้กับเพิ่น ถวายบุญให้กับพ่อปู่แม่ย่าทุกๆเหล่าทุกๆภพทุกๆพระองค์เนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่น เพิ่นได้รับ เพิ่นก็ประทานพรให้กับเราค่ะ ทุกครั้งที่เราถวายของหรืออิหยัง เราก็เอ่ยชื่อเรานำเด้อค่ะเนาะ จั่งสมมุติแอดชื่อ นางสาวนวพรเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะบอกว่า ข้าพเจ้านางสาวนวพร มื้อนี้ได้มาถวาย ลูกได้มาถวาย ลูกถวายหยังแหน่ เราก็ไล่ไปถวาย บายศรีปากชาม ถวายผลไม้ ถวายเทียน ถวายน้ำกับพ่อปู่แม่ย่า ลูกก็มาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าประทานพรให้กับลูก ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหยังซี้ล่ะค่ะ พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นนั่นเอง เรามีแรงศรัทธา มันแรงศรัทธาของเราที่มีต่อพ่อปู่แม่ย่านี่ มันสิเป็นประตูเปิดไปสู่เพิ่นค่ะ ไปสู่เพิ่น แล้วเพิ่นก็สิประทานพรมาค่ะ เดี๋ยวก็สิได้พรจากเพิ่นเองค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ค่ะ บ่ต้องฟ้าวค่ะ เนาะค่ะเนาะ เลขแอดก็เขียนก็บอกไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เลขแอดก็มักอยู่เด้ 824 นี่ 9931824 นี่ แอดตี แอดก็ว่า แอดก็มักอยู่เด้ 824 นี่ 824 548 เนี่ย 531 แอดก็มักอยู่เด้ 5115 แอดมักเป็นเลขมักแอดเลยล่ะ 5115 นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ก็บ่มีหยัง อันนี้แอดจดรายชื่อที่เพิ่นเข้ามาถามแอดเนาะค่ะ ก็สำหรับปู่พญานาค เอ้า แม่นหยัง เอ้า <laughs> สำหรับปู่พญานาคเนาะ ไผมีความสงสัยหยังเกี่ยวกับปู่พญานาคก็ถามได้ค่ะ ค่ะ ถามแอดได้เด้อค่ะเด้อ แอดก็บอกแล้วว่าทิศทางการตั้งปู่พญานาคตั้งจั่งใด หม้องใด ก็แอดขอเป็นทิศเหนือกับทิศตะวันออกที่โดนแสงพระอาทิตย์จักหน่อยค่ะ บ่แม่นโดยตรง ให้โดนแสงเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ให้ได้รับแสงพลังงานจากเทพจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ จะได้เป็นสิริมงคลกับเรา แล้วก็ห้ามวางเพิ่นใส่หม้องหลังคาที่มีน้ำตก น้ำฝน น้ำรินใส่เศียรเพิ่น อันนี้คือห้ามวาง ห้ามวางไว้ พวงมาลัยบ่ต้องไปคล้องเศียรเพิ่น บ่แม่นหมอลำซิ่ง บ่ต้องไปคล้องเศียรเพิ่น ให้วางไว้ตามพาน ตามโต๊ะที่ถวาย หรือตามโตเพิ่น หรือตรงหางเพิ่นก็ได้ค่ะ ถวายเพิ่นไว้หม้องนั้นก็ได้ค่ะ บ่ต้องไปคล้องคอค่ะ บ่ต้องไปคล้องเทิงหัว เพราะว่าบุญเราบ่ทันได้ฮอดเพิ่น บุญเราบ่ถึงเพิ่น บ่ต้องไปหัว บัดทีนี้วันพระก็ สมมุติสำหรับท่านที่มีอ่างบัวอยู่แล้วเนาะค่ะ มีปู่ที่อยู่อ่างบัว อ่างน้ำอยู่แล้วก็เอาน้ำขึ้นใส่โตเพิ่นจักหน่อย ให้ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ กวักน้ำใส่ แต่ว่าห้ามให้โดนเศียร ให้โดนแค่บริเวณโตเพิ่น อย่าให้โดนเศียรเพิ่นเด้อ สรงน้ำเพิ่น สรงน้ำเพิ่นจักหน่อย แล้วก็ขอพรจากปู่ค่ะ สุขภาพแข็งแรง ปกปักรักษาเฮาลูกหลานปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะ กะท้ายนี้แอดกะบ่มีหยังแล้ว สิโตนฮ้านแล้วค่ะ ท้ายนี้ค่ะ กะขอให้หมานๆ เลขของสาวเทพารักษ์เด้อค่ะเด้อ เลขฝันค่ะ เลขฝันได้กินต้มปลาค่ะ <laughs> แล้วก็เลขทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ กะขอให้หมานๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง FC แฟนช่องของสาวเทพารักษ์สู่ผู้สู่คนค่ะ แล้วก็ขอองค์ปู่แม่ย่าทุกๆเหล่าทุกๆพระองค์ค่ะ คุ้มครอง FC ของสาวเทพารักษ์ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภ มีบุญ มีบารมีค่ะ ขอให้องค์ปู่องค์ย่าเปิดตากับ FC แฟนช่องของสาวเทพารักษ์สู่ผู้สู่คนค่ะ ให้หมานๆ โชคๆ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ สิ่งใดดีๆ จงบังเกิดแก่ท่านทุกๆ ท่านค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ โตนฮ้านก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ หมานๆ เด้อค่ะ หมานๆ วันที่ 16 นี่